ไป ไปไร่กัน คุณสาบ่อยู่ก็ได้ลูกสาวนี่ละจ้า เป็นเหื่อเป็นแฮง ลุยลุย ลุยลุยไปกับการเดินทางจ้า สิพาเข้าไปในไร่มัน ไปเฮ็ดไร่เนาะพี่น้อง นี่ละจ้ะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กะผู้ปกครองอยู่นำอยู่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขี่ไปได้มาได้กะดนละจ้า สามารถไปกลับบ้านได้ ไปไร่ไปนาได้ น้องเอิญจ้า ผู้ปกครองก็อยู่ข้างๆ อยู่เด้อจ้าเด้อ เป็นหยังจั่งปล่อย เพราะว่าเขาขับขี่มานี่หลายดนละจ้ะ ก็เป็นการฝึกให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ กะอนาคตของเขาในภายภาคหน้า นี่ ไปกันเลย วันนี้พาเดินทางเข้าไร่ พาไปไฮ่มันจ้ะพี่น้อง เส้นทางไปไฮ่ไปนากะต้องยอมรับว่ากะบ่ได้สะดวกสำบาย บ่ได้เลิศหรูเนาะพี่น้อง กะนี่ ขับอยู่นี่กะบ่ได้แฮงอิหยังเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปจ้า คลิปนี้ ไปแบบแฟมิลี่ อย่างเห็นทาง เส้นทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระแหน่ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ทางไปไฮ่ไปนาจ้ะ ลูกสาวขับซาเล้งจ้ะ วันนี้จะเดินทางไปนาจ้ะพี่น้อง กะขับเมือบ้านเพิ่นกะขับเนาะจ้ะเนาะ น้องเอิญกะขับจ้ะ เพราะว่าก็อย่างที่ฮู้กันอยู่จ้ะ ทุกอย่างต้องมี ต้องหัด ต้องฝึกฝนเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่าอยู่ยาสิเป็นไปเลย มันเป็นไปบ่ได้ มันต้องมีการหัด เข้าโค้งเข้าหยังก็ต้องผ่อนเนาะจ้ะเนาะ ถึงทางเลี้ยวแล้วจ้า ทางเลี้ยวเข้าไร่ ผลงานลูกสาวจ้ะ อันนี้ลูกสาวพามาวันนี้ ทางก็ยังเห็นเลยจ้ะ เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นโซ่จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณจ้า